อุ๊งอิ๊งเผยอาการป่วยล่าสุดทักษิณเครียดอ่อนเพลียเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 นายทักษิณชินวัตรถูกหามส่งโรงพยาบาลกลางดึก เนื่องจากมีอาการกำเริบเหนื่อยหอบหายใจไม่อิ่มทางเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์โดยนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจเป็นการด่วน ล่าสุด อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรได้เดินทางมาเยี่ยมอาการป่วยของนายทักษิณชินวัตร ผู้เป็นบิดาและอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์และนายพานทองแท้ ชินวัตรที่ทางกรมราชทัณฑ์อนุญาตให้ญาติและบุคคลใกล้ชิดจำนวน 10 คนณชั้น 14 อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์เป็นเวลา 40 นาทีโดยนอกจากนี้ยังมีทีมทนายความเข้าเยี่ยมนายทักษิณด้วย ในเวลาต่อมา อุ๊งอิ๊งแพทองธาร สัมภาษณ์อัปเดตอาการของนายทักษิณเบื้องต้นคุณพ่อมีอาการเครียดอ่อนเพลียเนื่องจากอายุมากแล้ว 74 ปีแล้ว เราก็เป็นห่วงพ่อเรื่องโรคหัวใจ ทีมหมอเก่งมาก มอนิเตอร์ทุกอย่างที่เคยรักษา 10 ปี ส่วนเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษให้เป็นดุลพินิจของคุณพ่อ ให้คุณพ่อดำเนินการเองเลย แต่ทางเรายืนยันจะไม่ย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนแน่นอน เพราะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจก็เก่งหลายคน